กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม rikudounaruto เกมมือถือนารูโตะจัดทีมต่อสู้จากทางค่าย x7game เกมนี้นะครับผมมีส่วนลดเติมเงิน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกแพ็คเติมเงินนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่ ก่อนที่เราจะไปจัดทีมครับผมเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนครับผมว่าตัวละครตัวไหนเป็นสายอะไรบ้างนะครับผมจะมีสาย damage แล้วก็สาย sup นะครับ มาที่นินจาตรงนี้เนาะแล้วก็มาที่นินจาแกลเลอรี่ตรงนี้ครับ ขออนุญาตเลือกเป็นตัวละครตัวสีแดงอันดับแรกครับผมให้เรามาดูที่ตัวละครเนาะจะเป็นตัวละครคาคาชินะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคาคาชินะผมจะเป็นตัวละคร damage นะครับ ให้เราสังเกตที่ตรงนี้ครับผมเห็นไหมตรงนี้เนาะหรือว่าสังเกตที่ skill ก็ได้นะถ้าเป็นพวก skill แบบนี้นะครับ จะเป็น skill พวกสาย damage นะครับถ้าเป็นสาย sup นะครับผมนี่ skill จะขึ้นคำว่า heal แบบนี้นะครับ หรือว่าเราสังเกตที่ตรงนี้ก็ได้เห็นไหมอ่าขึ้นคำว่า heal แบบนี้เนาะอันนี้จะเป็นสาย sup นะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง แอล ดี Player สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม แอล ดี Player สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม แอล ดี Player โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ส่วนมากครับผมตัวละครเกมนี้นะครับผมสาย damage นะครับผมมันจะเยอะกว่าสาย sup นะอย่างเช่นโจจิตัวนี้จะเป็นกึ่งแท้งนะครับผมกึ่ง tank กึ่ง damage นะตัวนี้นะครับชิกามารุตัวนี้ครับผมจะเป็นตัวทำ damage เนาะตัวทำ damage ของเกมนี้มันมีการทำ damage หลากหลายนะครับทุกคนบางตัวนะครับอย่างเช่นโทบิเนาะมันจะโจมตีเดี่ยวนะเห็นไหม single damage เห็นไหมครับโจมตีเดี่ยวเนาะถ้าเป็นคาคาชิก็จะเป็นโจมตีแบบแถวนะครับ ให้เราสังเกตที่ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการดูตัวละครนะว่าตัวไหนมันโจมตียังไงนะครับจะได้ไม่อัพพลาดนะครับอย่างเช่นชิกามารุอันนี้จะโจมตีแถวหน้านะครับซาสึเกะตัวนี้จะโจมตีแบบคอลัมน์เนาะคอลัมน์ก็น่าจะโจมตีแบบทั้งแถวนะครับตัวอื่นๆก็ลองสามารถดูได้นะครับอย่างเช่นนารูโตะก็น่าจะโจมตีทั้งแถวนะ กาอาระนะครับผม โจมตีทั้งแถวอ่าคูเรไนเป็นตัว heal นะ ให้เราสังเกตง่ายๆเลยนะครับผมนะวิธีการดูนะผมว่าตัวไหนเป็นตัว heal ตัวทำ damage เนาะสังเกตที่ skill แล้วก็ตรงนี้นะครับ หาง่ายๆเลยนะครับอ่าต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดทีมกันเลยมาที่ line up ตรงนี้ครับ ในการจัดทีมเนาะเกมนี้เราสามารถจัดทีมได้หกตัวละครนะอ่าตัวละครนะครับในการจัดทีม line up ของเรานะครับผมมาที่ตรงนี้ ในการจัดทีมผมจะจัดแบบนี้นะครับผม ผมจะใช้ล็อกลีนะครับเป็นตัวทำ damage นะ ทั้งแถวนะครับเป็นตัวยืนตำแหน่งที่หนึ่งนะ อ่าล็อกลีนะครับผมเห็นไหม โจมตีแบบแถวนะครับ ยืนตัวที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็ ตัวที่สองผมจะใช้โจจินะครับผม โจจิมันจะเป็นตัวโจมตีกึ่งแท้งนะครับ สำหรับ โจจินะ แล้วก็คาคาชินะครับผมมันจะโจมตี แบบแถวนะครับ ต่อไปแถวหลัง แถวหลังผมจะใช้โจมตีแบบเดี่ยว ทั้งสามตัวนะครับผมรวมทั้งตัวหลักเนาะทัวบิครับผมโจมตีเดี่ยวนะครับแล้วก็เนจิก็โจมตีเดี่ยวเนาะ แล้วก็ตัวละครหลักของเราก็โจมตีเดี่ยวนะผมจะใส่แบบนี้นะครับในการจัดทีมเนาะเกมนี้นะครับผมถ้าเรานะครับใส่ทีมนะมันจะมีธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำธาตุดินเนาะมีสี่ธาตุนะครับทุกคน สี่ธาตุปะวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เล่นไปก็ลืมละ อ่ามีสี่ธาตุนะครับทุกคน อ่าในการใส่ตัวละครก็ ถ้าเรานะครับผมใส่ธาตุเดียวกันลงครบ นะครับห้าตัวละครเนาะ ถ้าเป็นอ่าไม่รวมตัวละครหลักนะมันจะบวกโบนัสตรงนี้ให้นะครับเห็นปะ เห็นไหมมันจะถ้าเป็นธาตุไฟนะมันจะเพิ่ม เอ ที เค แปดร้อยเลยนะ แล้วก็บวก เกราะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการจัดทีมก็ประมาณนี้เนาะหรือว่าใครจะใส่ตัวที่ทำ damage ทั้งแถวนะผม ทั้งห้าตัวละครก็ได้เหมือนกันเนาะแต่แนะนำให้หาตัว heal ใส่ด้วยนะครับ แล้วก็พวก skill ประสานตรงนี้นะครับผมผมแนะนำให้ใส่ พวก skill ที่โจมตีเดี่ยวแล้วก็โจมตีแบบหมู่ด้วยนะครับแล้วก็ใส่ heal ด้วยนะ อันนี้มันจะช่วยให้เรา ผ่านด่านได้ง่ายมากนะครับ ทุกคนอาจจะไม่งงกันนะ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปรีวิวทีมของผมให้ดูเลยละกันนะที่โหมด story ตรงนี้ ผมจัดทีมตามนี้เลยนะครับผมจัดตามผมนะผ่านด่านสบายๆนะครับ ขออนุญาตกด ตรงนี้ก่อน อันนี้ค่าพลังผมเยอะกว่าไงมันเลยชนะไปนะครับ ต้องสู้คนนี้กด skip ไป เห็นไหมครับอลองดูครับผมล็อกดีของผมเนาะโจมตีเป็นแถวนะ เห็นไหมครับ แล้วก็โจจินะครับผม จะเป็นตัวแท้งกึ่ง damage นะ แล้วก็คาคาชิเห็นไหมโจมตีเป็นแถวผมจัดแบบนี้นะครับแล้วก็โทบิโจมตีเดี่ยวนะ เห็นไหมครับ แล้วก็จะเป็น skill ผสานนะ skill ผสานก็แนะนำอย่างที่ผมบอกเนาะใส่แบบโจมตีทั้งแถวแล้วก็โจมตีแบบเดี่ยวนะครับ skill ผสานนะ แล้วก็ตัวหลักของเราก็โจมตีเดี่ยว เห็นไหม ครับผมโจมตีผสานก็โจมตีเดี่ยวเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ heal ด้วยนะโจมตีผสานหรือว่าพวก skill sup ต่างๆเนาะ เห็นไหมครับ สบายๆครับผม ในการจัดทีมเนาะง่ายๆแค่นี้เองนะครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าสายฟรีก็ทำได้ตามผมเลยนะ ผ่านแบบสบายๆนะครับ เจอบอสครับผมมาลองดู ตามจริงเกมนี้เรากดเร่งความเร็วได้นะ กดไปที่คูณสิบก็ได้ครับผมเร่งความเร็วเนาะ ถ้าใครจะผ่านด่านแบบไวๆนะกดคูณสิบไปเลย เห็นปะเร่งความเร็วนะครับ ไม่งั้นก็กด skip ตรงนี้ก็ได้นะถ้าใครไม่อยากดูมันต่อสู้เนาะ เห็นไหมครับสบายๆนะครับผม จัดทีมตามนี้เลย ตัวเนจิตัวนี้นะครับผมมันเป็นตัวโจมตีเดี่ยวแล้วก็ควบคุมด้วยนะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โจมตีเดี่ยวที่แรงมากนะครับ แล้วก็ทัวบิ อ่าโทบินะครับผม skill มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่เราหาคงหาของใส่ให้มันผมมันแรงแน่นอนนะครับแล้วก็อัพดงอัพดาวด้วยนะเห็นไหมตัวละครของผมสองดาวขึ้นไปทั้งหมดเลยนะ อ่าตัวละครเกมนี้นะครับผม ยิ่งตัวละครนะครับดาวเยอะนะครับผม skill มันยิ่งแรงขึ้นนะ เดี๋ยวมาดู เห็นไหมครับยิ่งดาวเยอะ skill ยิ่งแรงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเนจินะ โจมตี สามร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าแรงมากนะครับผม พวกที่โจมตี แบบแถวนะครับผม พวก skill มันจะไม่ค่อยแรงเนาะเพราะว่ามันจะแบ่ง damage ใช่ไหม อ่ามันจะไม่แรงเท่าพวก skill อ่าโจมตีเดี่ยวนะครับโจมตีเดี่ยวมันจะแรงมากนะ เห็นไหมโทบินะสามร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยังไม่เท่าเนจินะเนจิสามร้อยเจ็ดสิบนะ แล้วก็มีอีกหลายๆตัวนะครับผมให้ทุกคนลองไปจัดดูนะ นะครับมันจะมีใส่ sup อยู่อันนี้ผมไม่ใส่ sup นะสำหรับทีมผมนะ ผมจะใส่ตัว damage ทั้งหมดเลยนะครับ แค่นี้ก็ผ่านด่านง่ายสบายๆนะครับผมจัดทีมตามผมเลยอ่ะแล้วก็อย่าลืมใส่อุปกรณ์อุปกรณ์พวกนี้ให้ด้วยเนาะ อ่าอัพลงอัพดาว อ่าตีบวกอาวุธให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาที่ตรงนี้ อ่าในการ เลื่อนขั้น tier ตรงนี้นะเห็นปะ ตัวละครของผมจะเป็น tier สี่ทั้งหมดเลยนะเห็นไหมครับ tier สี่อ่าเหลือแค่โจจิเนาะอันนี้ ยังไม่มีทรัพยากรนะครับทุกคน tier พวกนี้ครับผมถ้าเรานะ ยิ่ง tier นี้สูงเท่าไหร่นะครับผมตัวละครของเรานะครับ ค่าพลังตรงนี้มันยิ่งเยอะนะแล้วก็พวกค่า status ต่างๆก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อ่าประมาณนี้ครับผม ในการจัดทีมนะครับผมสำหรับเกม rikudounaruto นะครับ จากทางค่าย X เซเว่น Game นะครับผมตัวเกมมีส่วนลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ